อุปกรณ์จะมีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวก้ามปู ใช้ตัวเล็กก็พอนะคะ ไม่ต้องตัวใหญ่มากนะ อันนี้ครูใช้ไหมพรมห้าพายนะ หรือใครจะใช้สี่พายก็ได้ สี่พายวีนัส สี่พายอีเกิลใช้ได้หมดเลยนะ ก็คือใช้ได้ทุกเส้นไหมนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเรา เอ่อ เขาเรียกว่าขนาดขนาดของชิ้นงานมันจะแตกต่างก็เท่านั้นเอง แตกต่างกันตามขนาดเส้นไหมนะคะ ใช้เข็ม อันนี้เป็นเบอร์ เป็นเบอร์ น่าจะเป็นเบอร์สองนะคะ ขนาด หนึ่งจุดหก ตัวนี้นะคะ หัว หนึ่งจุดหก เดี๋ยวถักใบก่อนนะคะ ถักใบจะขึ้นโซ่ที่ สามสิบเอ็ด คราวนี้ตัวใบ ใบสองข้างเนี่ย ก็คือเรา เราจะถักแบบไม่เท่ากันก็ได้ ไม่ ไม่ต้องนับให้มันเท่ากันเป๊ะขนาดใบนะคะ ไม่เป็นไร แต่เราก็จะแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง ถักใบเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็จะเอานี้ใส่มาตรงกลางใบสามสิบเอ็ดนะคะ เว้นไว้หนึ่งหลักนะคะ แล้วเราก็จะปักลงตรงนี้ ถัก X ถัก T ก็คือพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ปักลงนะ แล้วก็ควักออก ถัก F พันหัวเข็มเหมือนกัน แต่เราจะควักออกสองครั้งคราวนี้เราจะถัก F ไปยาวเลย เราจะแบ่ง เราจะแบ่ง อ่า ครึ่งครึ่งก็ได้ หรือว่าไม่เท่ากันก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ คือมันไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเราฝั่งเนี้ย เราถักไปสมมติว่า x ใช่ไหม x T แล้วก็ F F อะ ฝั่งตรงนี้ก็จะต้องถักเหมือนกันนะคะ ก็คือตอนจบของตัวกลีบอะ จะจบด้วย T แล้วก็ T หนึ่งหลัก แล้วก็ X หนึ่งหลักนะคะ ก็คือการจบตรงไหนก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลย แพทจะได้จำง่ายๆนะคะ อันนี้เราก็ถักไปนะ ถัก F อ่ะสมมติว่าเราต้องการขนาดใบแค่นี้สมมตินะ พอละ แล้วเราก็จะจบนะคะ เราจะจบ T T นะคะ แล้วก็รวบมาเลย แล้วก็ X แบบนี้คือจบ หนึ่งใบหนึ่งฝั่ง ส่วนเราจะเริ่มอีก หนึ่งใบหนึ่งฝั่ง ฝั่งนี้เราก็เริ่มด้วย X นะคะ ก็ X ไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ T แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ F ไปเลย หลักถัดมาเราก็ถัก F ไปเลยพอเราจะจบฝั่งนี้ จบฝั่งนี้มันก็ให้เราเหลือโซ่ไว้สองหลักแบบนี้เนาะ เราจะจบแล้ว ตรงนี้เราก็จะเป็น T แล้วเราก็ X ตรงนี้เราก็ X อันนี้ก็คือจบแล้ว ด้าน ด้านเนี้ย จบไปแล้ว หนึ่งด้าน ต่อไปเราจะวกกลับนะคะ เพื่อให้ใบมันถักอีกฝั่งหนึ่งให้ครบนะคะให้เราถักโซ่หนึ่งก่อน โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราปักเข็มนะคะ เป็นตัวฝังนะ อันนี้เราถักเริ่มถักวกกลับแล้วนะ ตรงนี้นะคะ ปักซ้ำที่เดิม จุดเดียวกันของฝั่งนี้ก็คือจะเป็น X นะ อันนี้เราจะถักทับด้วยนะคะ เป็น X นะ เป็น X หลักที่สองเป็น T นะคะ เป็น T แล้วเราก็ F นะคะ เป็น F F ไปเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงตรงเนี้ยที่เราถัก T แล้วก็ X จบแบบนี้ อันนี้มันเป็นแพทที่แบบว่าไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนนะคะ เพื่อให้ทุกคนถักแบบง่ายๆนะ นี่ ตรงนี้เป็น T นะ เป็น T นะคะ เราก็ใส่ T T แล้วก็ X ก็คือจบ จบฝั่งนี้แหละ ได้แล้วหนึ่งใบ เราก็มาเริ่มใบฝั่งนี้ เราก็เริ่มที่ X แล้วก็ T หนึ่งหลัก ปุ๊บ แล้วเราก็ F ยาวไปเลย เราต้องการใบให้มันสั้นนะคะ ใบสั้นกว่านี้ เราก็ลดจำนวนโซ่ลง แต่ว่าใบทิวลิปมันก็จะออก ยาวๆหน่อยนะคะ อันนี้ถัก F มาพอละ ตรงนี้ก็จะเป็น T นะคะ จะจบละ เป็น T นะ แล้วก็ X อันนี้คือจบ จบแล้วเรียบร้อย แต่เราจะจบแบบนี้มันก็ ให้เราทำแบบนี้นะคะ โซ่หนึ่งนะ แล้วก็มา ปักตรงนี้ ปักที่ X ตรงนี้ แล้วเราก็ C ออกนะคะ แล้วเราก็โซ่หนึ่ง อันนี้ก็คือจบ จบนะคะ แล้วเราก็จะเก็บ เก็บไหม ใบเสร็จแล้วเรียบร้อย